ถ้ารับพรจากพระแล้วยังไม่มีความสุขสักที ขอให้รับพรจากตัวเอง พอพานกับรอเรือ เหมือนกับคนโบราณผูกคำไว้ดีว่า พอพาน พอ พอสักทีหนึ่งเถอะ มี10 ล้านแต่ยังอยากได้อีกหมื่นล้าน ก็ยังไม่มีทางได้รับพร ยังนอนเป็นทุกข์เพราะเงินหมื่นล้านที่ยังไม่ได้นั่นแหละ รอเรือก็คือรอ อะไรที่เราทำความดีแล้วมันยังไม่มีความดีมาสักที รอสักพักหนึ่งเดี๋ยว กรรมเก่ามันเบาบางลง กรรมดีวันนี้ก็จะเดินทางมาถึงเราแน่นอน รอนิดหนึ่ง พอกับรอก็เป็นพรที่มนุษย์สร้างเอง ไม่ต้องขอจากใคร เจริญพร
เคยมีคนมาขอขมาอาตมา แล้วก็บอกว่ากรรมใดๆที่ผมทำกับพระอาจารย์ไว้ ผมมาขอขมากรรมนะครับ อโหสิกรรมให้ผมด้วยเถอะครับ ก็จึงบอกว่าอาตมาอโหสิกรรมอยู่แล้วโยม อาตมาให้อภัยอยู่แล้ว ไม่ถือโทษโกรธเคืองอยู่แล้ว อาตมาอโหสิกรรมให้ แต่กรรมใดๆที่โยมทำไปแล้ว มันก็เป็นกรรมไปแล้ว อาตมาไม่เก่งเกินกรรมหรอกโยม กรรมใครก็กรรมมันนะอาตมาไปแก้กรรมให้ใครไม่ได้ เพราะไม่ได้เก่งเกินกรรม เวรใครก็เวรมัน บาปใครก็บาปมันนะโยม แต่ขอเป็นกำลังใจให้โยมผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้นบาปที่ได้ทำไว้เองแล้ว เราทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง อาตมาก็ไม่ได้ดีเลิศ โยมก็ไม่ได้ดีเลิศ เรากำลังอยู่บนเส้นทางของกรรม ฉะนั้นถ้าหากว่าจะทำกรรมกับคนคนหนึ่ง และทำให้ภาพรวมโดยภาพใหญ่ เป็นการจูงจิตจูงใจให้คนจะต้องก่อกรรมร่วมด้วยกับเรา อันนี้ก็เป็นกรรมใหญ่ เป็นกรรมที่กว้างขวางมาก ต่อให้อโหสิกรรมกัน แต่กรรมนั้นเมื่อเราถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเป็นการดาวน์โหลดโปรแกรมกรรมมาลงแล้ว แล้วก็ set up โปรแกรมแล้ว โปรแกรมเริ่ม run ไปแล้ว มันก็เป็นกรรมของคนคนนั้นไปแล้ว แต่ก็ขอให้กำลังใจให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ด้วยการอโหสิกรรมก็คือไม่คิดจะเอาคืน ไม่คิดจะพูดจาเบียดเบียนถากถางนะเพิ่มเติมอย่างไร ไม่มี ขอให้กำลังใจ เราทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง ถ้าวันนี้จะไปขอขมากรรมใคร รู้สึกผิดด้วยประการใดๆ ก็ขอให้นึกไว้ในใจว่ากรรมใครก็กรรมมัน เวรใครก็เวรมัน บาปใครก็บาปมัน ให้อภัยอโหสิกรรม แต่ก็ไม่ได้เก่งเกินกรรมที่จะไปแก้กรรมให้ใครได้ก็ขอให้เราทุกท่านร่วมรักษาพระพุทธศาสนา ขอให้เราทุกคนมีความสุขมีความเจริญ ด้วยการให้อภัยซึ่งกันและกัน สาธุ